วัฒนธรรมพี่น้อง วัฒนธรรมเยอรมันกับคนไทยมันต่างกันแม่นบ่ล่ะจ้า จ้าพี่น้อง ผักชียายหวีงามบ่พี่ อันนี้รุ่น 3 เลยพี่น้อง รุ่นแรกอันปลูกตั้งแต่อันก่อนหนาวจ้า ปลูกตั้งแต่ก่อนหนาว อันนี้รุ่น 3 พี่น้อง รุ่น 3 ก่อนหนาวเนาะมา มันก็สิมา มกราเนาะ มกรา กุมภา มีนาพี่น้อง ถอนกิน อันนี้รุ่น 2 พี่น้อง นี่ยายหวีเอาไว้ถ้าเอาแนวมัน นี่รุ่น 2 ปลูกรุ่น 2 รุ่น 3 พุ้นเด้ผักชีพี่น้อง เพราะว่ามันทนหนาวเนาะ แม่นบ่จ้า ยายหวีก็เอาไว้ถ้าให้มันโลนจ้าพี่น้อง โลนแล้วมันก็เกิดขึ้นมาอีกจ้าพี่น้อง หอมได้จังซี่ก็ได้ บางเทื่อก็ขิวเนาะพี่น้องเนาะ ขิวใส่แจ่วบองนี่พี่น้อง แซ่บจ้า ผักสลัดงามๆ จ้าพี่น้อง พี่ เป็นพุ่มผู้โยอยู่จ้าพี่น้อง งามบ่ เป็นพุ่มเลยจ้า พุ่มเดียวกอเดียวเลยจ้านี่ กอเดียวเลย กอเดียวเลยสลัด นี่กระเทียมพี่น้อง กระเทียมยายหวีสิอันหลกแล้วจ้า ประมาณกลางเดือน กลางเดือนกรกฎาพี่น้อง อันนี้มันหัวก็ยังบ่ทันได้สิ้นเดือนเนาะ ว่าสิ้นเดือนอันมิถุนาเลยจ้า ประมาณกลางเดือนกำลังลงหัวงามพี่น้อง ผักเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ลงหัวแล้วเนาะ จากกระเทียมเหมือนกันเนาะพี่น้อง ยายหวีก็มีหอมจ้า หอมแดงเฮาเด้อพี่น้อง หอมแดงไว้จะใส่ป่นใส่แจ่วจ้าพี่พร้อมจ้า ใส่ป่นใส่แจ่วบ่ต้องซื้อเนาะ ยามสิตำแจ่วนะก็แล่นลงมาเอาเลยจ้าจั่งซี้ อันนี้เหล้า อันนี้ก็ผักอีตู่ฝรั่งพี่น้องนี่ บางคนก็บ่มักกินมันดอกจ้านี่ บางทีจ้าพี่น้อง จ้า โหระพายายหวีจ้าพี่น้อง โหระพายายหวีสิเอามาบ่งจ้า แต่ว่าทันได้บ่งเทื่อ สิเล่าคลิปให้พี่น้องฟังเนาะ สิเล่าเรื่องอันเงินบำนาญแล้วฟังล่ะจ้า อันมันงี้มันบ่แน่เนาะ ถ้าพี่น้องผู้ใดมีความคิดดีๆ ก็บอกมาได้เด้อจ้า เกี่ยวกับอันวีซ่าบ่ถาวร แล้วก็เงินบำนาญที่เฮาได้กับอันสามีอันเยอรมันนี่ สิเอากลับประเทศไทยเฮาบ่ได้นะจ้า เขาบ่ส่งให้พะนะ จ้าพี่น้อง นี่ใบแมงลักยายหวีจ้า อันนั้นก็ไอ้หอมเปรย์จ้า ผักชีฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็โหระพาพี่น้อง โหระพางามๆ เลยจ้า พี่น้อง ลูคูลัสพี่น้อง ลูคูลัสงามจ้า ยายหวีมักกินพี่น้อง เพิ่งเสียหญ้าไปจ้า อันนี้บ่ทันได้แล้วอยู่ อันนี้หญ้าจ้าพี่น้อง ขึ้นฉ่ายเกิดน้อยพี่น้อง ขึ้นฉ่ายเกิดน้อยจ้า เกิดน้อย นี่ลูคูลัสพี่น้อง แซ่บจ้า ลูคูลัสมีทากบ่ล่ะพี่น้อง กินสดได้จ้า ผักแป้นยายหวีจ้าพี่น้อง ลาดิเซียนพี่น้อง นี่ปลูกรอบสองจ้า ลาดิเซียนยกร่องไว้ อันนี้ไว้สะบงโหระพากับผักอีตู่จ้า นี่ก็ใบแมงลักผักอีตู่ยายหวีนะจ้า มันเหลือถาด มันเหลืออันถาดใหญ่เนาะจ้าพี่น้อง แตงจ้า มันเหลือนี่จ้า มันใหญ่ มันอันนั่นโพด มันไอ้เต็มกระถางโพดจ้า สลัดหลายพี่น้อง สลัดหลายจ้า เต็มจ้าพี่น้อง อันนี้ก็บรอกโคลียายหวีจ้า บรอกโคลีผักแพวนะจ้า รีวิวสวนผัก เล่าเรื่องเงินบำนาญเนาะพี่น้องเนาะ บรอกโคลีจ้าพี่น้อง งามจ้า ฝนตกใส่ อันนี้สงสัยตายพี่น้อง ทากมากินจ้า อันนี้ก็บลูเมโคพี่น้อง บลูเมโค ดอกกะหล่ำจ้า ยายหวีปลูกซุปีพี่น้อง อันนี้เพลี้ยมากิน ทากมากินพี่น้อง เก็บไปจ้าพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเนาะจ้าเนาะ เป็นทางการจ้า ยายหวีรีวิวสวนผัก แล้วก็เราคุยเรื่องบำนาญเนาะพี่น้องเนาะ คุยเรื่องบำนาญจ้า เงินบำนาญ ได้บรรยากาศพี่น้อง มานั่งอยู่ในสวนผักจ้า ถ่ายกลางเว็นบ่ได้พี่น้อง เป็นหยังว่าติ เขาเจ้าสร้างบ้านมันดังโพดจ้า ยายหวีก็อยากมาเว้าเนาะ เพราะว่ามีคนเพิ่นว่า เพิ่นถามยายหวีเนาะ อู้ บำนาญไอ้ที่จะเอาไปไทยน่ะไม่ได้หรอก เพราะว่าน้องน่ะไม่ได้วีซ่าถาวรพะนะ เอาไปไม่ได้หรอกว่าซั่น อันนี้ก็หัวก็ได้ยินอีกจ้า ข้อยก็ได้เงินบำนาญมา 6 ปี 7 ปีแล้วจ้า เพราะว่าผัวข้อยตายประมาณนี้เนาะจ้า 6-7 ปีแล้ว แล้วบัดนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีคนบอกข้อยคือกัน บำนาญน่ะบ่ได้ดอกว่าซั่น เพิ่นว่าคนไทยแบบว่า เว้าก็เว้า บ่ได้ว่านั่นเนาะจ้า เพิ่นก็อิจฉากันประมาณนี้ หรือว่าบ่รู้จ้า บำนาญน่ะบ่ได้ดอกว่าซั่น บำนาญน่ะบ่ได้ดอก ผัวตาย เจ้าแต่งงานได้มาจักปีแล้ว บ่ได้ดอก เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ หัวเด็ดตีนขาดพะนะ แล้วบัดนี้ข้อยได้จ้า รู้บ่แม่ใหญ่คนนั้นลาวว่าจั่งใด ลาวก็บอก ว่า โอ้ย โตมีงานเฮ็ด โตมีการมีงานเฮ็ด ก็เลยได้บำนาญผัว ว่าพะนะพี่น้อง คนเฮาก็จักแม่นอิหยังเนาะ แบบว่ารู้บ่จริงแล้วก็มาเว้าจั่งซี้นะจ้าพี่น้อง แล้วบัดนี้ยายหวีสิมาแนะนำอีก เว้าอีกอย่างหนึ่งเนาะ เงินบำนาญ เงินบำนาญที่ว่ายายหวีบ่ได้วีซ่าถาวรก็จริงจ้า แต่ว่าพี่คนที่ เสียงดังขออภัยเด้อพี่น้อง นักบาเพิ่นเว้ากัน แบบว่าหน้าร้อนสิ เขาเจ้าออกมาเล่นนั่งหน้าระเบียงกันเนาะจ้าเนาะ คุยกัน เพราะหน้าหนาวก็มีแต่อยู่ในบ้านพี่น้อง ฝนตกเด้อพี่น้อง เอาจ้า เข้าเรื่องต่อไปบัดนี้จ้า แล้วบัดนี้อันบำนาญน่ะ น้องน่ะไป แม่ใหญ่เก่าพี่น้อง แม่ใหญ่เก่า คนนี้ ไอ้บำนาญเอาไปประเทศไทยไม่ได้หรอกว่าซั่น เออ เอาไปประเทศไทยไม่เอา หนูก็เลย อ๋อ ใช่เหรอพี่ เออ ยังไงเราก็ต้องทำงานไปก่อนว่าซั่น เราก็ต้องทำงานไปก่อนนะ พะนะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้ว่าเพิ่นอิหยังดอก เพิ่นก็สิหวังดีแหละ แต่ว่าเพิ่นรู้บ่จริง เพิ่นก็มักเว้า เป็นคนมักเว้าประมาณนั้น ก็แล้วแต่เพิ่น แต่ว่ายายหวีว่า คนที่เพิ่นได้รับบำนาญ เพิ่นก็อยู่ ผัวเพิ่นอยู่เยอรมันคือกันจ้า ผัวเพิ่นตาย เพิ่นก็กลับไปอยู่ประเทศไทย แม่พี่คนนั้นหนังสือก็บ่ได้เรียนนะ หนังสือก็บ่ได้เรียนจ้า ลาวก็เว้างูงางูปลาปลานำผัวนำลูกนำเต้าลาวไปจั่งซี้ล่ะ อยู่เยอรมันน่ะจ้า แล้วบัดนี้ไอ้ลาวอั่นได้กินทุกมื้อนี้ ลาวก็อยู่เมืองอุดร คือยายหวีนี่เมืองอุดร อยู่เมืองอุดร ลาวก็ได้กิน ลาวมีผัวคนไทย ผัวคนไทยลาวก็ตายแล้วจ้า ช่องนี้ดังอยู่จ้า ชื่อพี่คนนี้ดังอยู่ ที่ลาวได้เงินบำนาญจากผัวคนเยอรมันไปนี่จ้า ลาวก็ได้กินซุมื้อเช้าซุมื้อนี่จ้า แต่ว่าก็แล้วแต่คนที่เพิ่นสิเว้าเนาะ สิได้หรือบ่ได้ เฮาก็บ่รู้แม่นบ่จ้าพี่น้อง บ่รู้แท้ ก็คือสรุปว่าเราก็ต้องรอฟังจ้า ฉันเคยถามอันไอ้ทนายฉันนะพี่น้อง ทนายตอนที่ฟ้องเรื่องตอนผัวตายนะจ้า ทนายลาวบอกว่าจั่งซี้ คุณสิกลับไปอยู่บ้านบ่ สิกลับไปอยู่บ้านบ่ เดี๋ยวฉันสิเดินเรื่องให้ เพิ่นสิซอยเหลือ ยายหวีเพิ่นเหลือโตน ย้อนว่าอันความเป็นคน เกิดความเป็นคนจั่งซี้นำกันจั่งซี้ล่ะจ้า เพิ่นซอยเหลือเนาะ แต่ว่าฉันยังบ่ทันอยากไป ฉันอยากอยู่เฮ็ดงานก่อน เพราะว่าอันฉันกว่าสิมานี่ได้ มันก็บ่แม่นง่ายๆที่สิมา โอ้ ถ้าคุณกลับไปอยู่บ้านคุณ ลูกเต้าคุณก็สิอยู่ ก็สิดีใจเนาะ ว่าซั่น เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ปีนั้นยายหวีกลับประเทศไทยจ้ะ ที่ว่าก่อนสิได้เงิน ได้เงินแล้วจ้ะ ได้เงินฟ้องร้องคดีกับอัน เมียเก่ากับลูกเขาน่ะจ้า แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า เดี๋ยวยายหวีก็สิไปถามเพิ่นว่าสิได้เงินไอ้บำนาญนี่บ่ แล้วสิถาม เดี๋ยวสิไปถามทนายของยายหวีอีกเทื่อหนึ่งจ้า เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวให้ซอยเนาะ ถ้าฉันจะช่วย ฉันจะช่วยได้ ฉันก็จะช่วยนะ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เอาไหมล่ะ ฉันจะไปทำ ฉันก็บอกเพิ่นว่า ตอนนี้ฉันยังอยากทำงานอยู่ เพราะว่ากว่าที่จะมาเยอรมันก็ไม่ใช่ง่ายๆ ก็ว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็ว่า โอ้ ถ้ากลับไปอยู่กับลูกคุณ ก็คงจะดี ก็คงจะดี เพราะว่าลูกอยู่ใกล้แม่ ว่าซั่น วัฒนธรรมพี่น้อง วัฒนธรรมเยอรมันกับคนไทยมันต่างกันแม่นบ่ล่ะจ้า วัฒนธรรมคนเยอรมัน อยู่นำพ่อนำแม่แต่น้อย เฒ่าใหญ่ แล้วก็แยกครอบครัวไป แต่บัดนี้คนไทยแม่นบ่พี่น้อง มันก็แม่นความเพิ่นเว้าอยู่ คนไทย เขาก็ต้องมีเงินใช้ มีเงินกิน มีเงินอยู่ บ่แม่นสิว่าอันนั้นอันนี้แม่นบ่ล่ะจ้าพี่น้อง ว่าถิ่มลูกถิ่มเต้า ข้อยก็เอาตั้งแต่พุ้นแล้ว ข้อยสิเอาลูกมา ลูกมันบ่มาจ้าพี่น้อง ลูกมันบ่มา ผัวฝรั่งข้อยที่เพิ่นตายนี่ พ่อใหญ่ฮั่นนี่ ก็สิเอามันมา มันบ่มา แล้วข้อยสิเฮ็ดจั่งใดได้ เพราะว่ามันบ่มาแล้ว แม่นบ่ล่ะจ้าพี่น้อง ข้อยก็เลยบอกว่า อย่าว่าแม่ทิ้งนะ เว้ายาวไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าแม่ทิ้งนะ ว่าซั่น พ่อปอไม่ไป ไม่เป็นไรแม่ หนูไม่ว่าหรอก ว่าซั่น กับคนที่เพิ่นเลี้ยงให้นะจ้า แล้วบัดนี้เว้าถึงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องสรุปง่ายๆนะจ้า ถ้าพี่น้องคนใดที่รู้เนาะพี่น้องเนาะ คนใดที่รู้แล้วรู้จริงจ้า บ่แม่นว่ามาโซเหล่โซหลอก อันนั้นอันนี้ เหยียดหยามกันว่าเป็นแม่หม้าย เป็นอันนั้นอันนี้ แม่นบ่ล่ะจ้าพี่น้อง เหยียดหยามกันแม่นบ่ล่ะจ้า อย่าเหยียดหยามกันเถาะเนาะ แม่นบ่ เพราะว่าเฮาก็อยู่หาอยู่หากิน คนไทยมาจั่งซี้แหล้วเนาะพี่น้อง ก็มาคอมเมนต์ก็บ่ค่อยดีประมาณนี้จ้า แล้วบัดนี้ หั่นล่ะจ้า ถ้าพี่น้องผู้ใดรู้เนาะ พี่น้องคอมเมนต์มาบอกยายหวีแหน่เด้อ ว่าเงินบำนาญนี่สิเอาไปประเทศไทยได้บ่จ้า ประมาณนี้จ้า ข้อยเห็นทากพี่น้อง ข้อยเห็นทาก ทากมันมากินผักข้อยหลาย หลายโตมากเลยจ้านี่ สองโตเห็นอยู่นี่ เดี๋ยวสิเก็บมันออกไปหมดเลยจ้านี่ นั่นล่ะจ้าพี่น้อง เว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะจ้า คลิปนี้ยายหวีก็บ่มีหยังหลาย เพียงแต่มาอยากมาเว้าว่าบำนาญเขาบอกว่าบ่ได้ เอาไปไทยบ่ได้ประมาณนี้นะ แม่นบ่จ้า แล้วหรือจั่งใดอะไรยังไง ต่อไป พี่น้องรู้ก็คอมเมนต์มาบอกยายหวีนี่ ว่าบำนาญเฮาสิเอาไปประเทศไทยได้บ่ หรือจั่งใดอะไรประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าวิได้สาวร นี่จ้า เพื่อนบ้านอยู่นี่เพิ่นก็บอกว่าเอาไปได้จ้า พ่อใหญ่อันนี้ลาวเฮ็ดงานอยู่อำจ้า อำก็รู้สิรู้อยู่แล้วเนาะ อำเกี่ยวกับคนเยอรมันน่ะจ้าพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่กับอำแม่นบ่ล่ะจ้า ก็สิรู้ โอเคจ้า บ่มีหยังมากมาย ยายหวีก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า ที่เข้ามารับชมรับฟังนะจ้าเนาะ ผู้ใดมีความรู้ดีๆ มีแชร์ดีๆ ก็บอกยายหวีนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า